วันนี้ก็ทางเทศบาลนครปากเกร็ดได้ได้ออกพื้นที่สำรวจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับพยายามสำรวจพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบนะครับใน ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่ของห้าตำบลนะครับสามสิบสี่หมู่บ้านหกสิบหกชุมชน เราก็ได้สำรวจมาวันนี้ได้นำถุงยังชีพนะครับมามอบให้กับพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบใน โควิด สิบเก้า เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ชุดนะครับ หนึ่งหมื่น ครอบครัวนะครับวันนี้ก็กระจายไปทั้งห้าตำบลนะครับแล้วก็ สามสิบสี่หมู่บ้านหกสิบหกชุมชนเราจะแบ่งเป็นห้าตำบลแล้วก็ ดำเนินการแจกจ่ายพี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณยี่สิบสามกว่าจุดด้วยกันนะครับแล้วเนื่องจากว่าเราก็เลย เน้นย้ำ การที่จะมาขอรับระยะห่างระยะ ห่างกันเนี่ยประมาณเมตรครึ่งนะครับแล้วก็จะได้มอบสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชนแต่ทุกคนที่เข้ามารับต้องมีแมสนะครับปิด ปิดปิดจมูกปิดปากนะครับแล้วเจ้าที่เราจะมอบก็ต้องมีแมสปิดจมูกปิดปากตามตามหลักการนะครับในการที่จะมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้เราได้นำมาประมาณ หนึ่งหมื่น ชุดนะครับ หนึ่งหมื่น ครอบครัวนะครับแล้วก็ผู้ที่ยัง ตกสำรวจหรือยังไม่มาแจ้ง แบบฟอร์มมาเนี่ยครับก็ยังเปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้แจ้งเข้ามาก็มาแจ้งมาเขียนคำร้องนะครับเราจะได้ตรวจสอบ ให้แล้วก็จะดำเนินการให้ภายในสามวันทำการนะครับได้รับแจ้งแล้วครับ
แล้วจะมีแจกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับ
ก็ดูคำร้องคิดว่าไม่ไม่เกินน่าจะเป็นวันวันอังคารหรือวันพุธไม่เกินวันพุธอีกครั้งผู้ที่อาจจะตกสำรวจที่ไม่ได้แจ้งความประสงค์มาถ้ามาแจ้งวันนี้ถ้าเรามีอุปกรณ์มีของพร้อมก็จะมอบให้วันนี้เลยถ้า ถ้ายังไม่ยังไม่จัดซื้อดำเนินการเนี่ยก็คงจะภายในในสามวันทำการที่จะดำเนินการให้ครับ
อยากจะให้ท่านนายกฝากถึงชาวบ้านครับ ประชาชนทุกคนให้ระวังนะครับ ระวังแล้วก็
ครับ
การการแพร่ระบาด
ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับในเขตที่อำเภอปากเกร็ดเรา คงไม่มีใครติด เชื้อโควิด สิบเก้า แล้วครับปลอดภัยหมด ทุก ตำบลนะครับในอำเภอปากเกร็ดนะครับแล้วก็คงจะ ฝากพี่น้องประชาชนยังไงต้องอยู่บ้านก่อนนะครับอยู่บ้านก่อนจะออกไปไหนแล้วก็ออกไปไหนก็ขอให้ ปิดใส่แมสนะครับเพื่อจะออกนอกบ้านนะครับแล้วขอให้อยู่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ออกกับเวลาตามที่รัฐบาลกำหนดเวลานะครับในเคอร์ฟิวนะครับเพื่อจะช่วยกันสู้ด้วยกันจะได้ปลอด ไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมกันครับวันนี้เราก็ขอส่งความสุขนะครับเราก็เราต้องเอาชนะให้ได้ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ร่วมกันนะครับต้องหยุด อยู่ในในบ้านก่อนนะครับดำเนินการตามขั้นตอนระหว่างที่ทางรัฐบาลที่ได้ได้ดำเนินการอยู่ก็คงจะต้องดำเนินการแล้วก็ขอพี่น้องประชาชนนะครับคงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ดีมากค่ะ ดูแลประชาชนดีค่ะ นายกคนนี้ดีมาก คอยช่วยเหลือประชาชนตลอดค่ะแม้กระทั่งน้ำท่วม ดูแลตั้งแต่น้ำท่วมยันเดือดร้อนทุกคนช่วยหมดค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ครอบครัวคุณป้าได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ก็แบบว่าไม่ไม่ได้ทำงานก็มีค่ะตอนนี้ป้าก็ไม่ได้ทำงาน แฟนก็หมดเกษียณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ เขามีเขาก็มีให้ถึงบ้านคอยดูแลถึงบ้านค่ะ นายกคนนี้ดีค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ทางเทศบาลได้เข้าไปดูแลหรือช่วยเหลือคุณป้าบ้างครับ
ดูค่ะ ค่ะ ดูแลค่ะ ดูแลอย่างดีค่ะที่เนี้ยนายกดีค่ะยอมรับยกโป้งให้เลย
วันนี้ได้รับอะไรไปบ้างอะครับคุณป้า
มีข้าวสารค่ะ
ครับ
ปลากระป๋อง แล้วก็ไข่
ครับ
ค่ะ แล้วก็เจลล้างมือ
วัน วันนี้มากันกี่คนครับป้า
มาคนเดียวค่ะครอบครัวคนเดียวได้คนเดียวค่ะ
อ๋อ
ค่ะ